ฝึกคิดและโต้ตอบภาษาอังกฤษ is am are บวกด้วยกริยา ing ครับ เมื่อไหร่ที่เราพูดถึงสิ่งที่กำลังทำนะครับ เราจะใช้ ing และเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้พูดถึงกริยาที่เป็น action verb กำลังทำนะครับ เราจะใช้รูปกริยาทั่วไป You are home นี่คือประโยคบอกเล่าว่าคุณอยู่บ้าน เปลี่ยนให้เป็นประโยคคำถามย้าย are มาข้างหน้าครับ หนึ่ง สอง สาม Are you home? Are you home? คราวนี้ลองถามว่าคุณอยู่ในรถหรือเปล่า ลองใช้โครงสร้างเดิมครับ ในรถก็คือ in the car หนึ่งสองสาม Are you in the car? ทำไมคุณถึงอยู่ในรถ ทำไมคือคำว่า why ครับ ประกอบประโยคครับ หนึ่ง สอง สาม Why are you in the car? โอเคครับ คราวนี้ลองใช้คำว่าไปครับ กำลังไปคือ going เอามาเชื่อมกับ I ครับ I กริยาเชื่อมครับ am going I am going ฉันกำลังไป grocery store I'm going to the grocery store คราวนี้ลองแต่งประโยคว่าฉันอยู่ในรถ เพราะว่าฉันกำลังไป grocery store I'm in the car because I'm going to the grocery store เห็นไหมครับ คุณเริ่มพูดได้ยาวขึ้นแล้ว คราวนี้ลองถามว่าทำไมคุณถึงกำลังไป grocery store เริ่มด้วยทำไมก่อน why ตามด้วยรูปคำถามกำลังไป grocery store ใช่ไหมกำลังก็ are you going เติมด้วยสถานที่ครับ to the grocery store. Why are you going to the grocery store? คราวนี้ครับลองเปลี่ยนกริยาคำนี้ครับคำว่าของหมดครับ run out run out of something และถ้าเป็นกำลังหมดก็คือ running out of something คราวนี้ลองใส่ครับ พวกเรากำลังของหมด We are running out of something. We are running out of something ง่ายๆเลยนะ น้ำปลากับซีอิ๊ว น้ำปลาครับ fish sauce ซีอิ๊วครับ soy sauce น้ำปลากับซีอิ๊วของเรากำลังจะหมดแต่งประโยคครับ We are running out of fish sauce and soy sauce นะครับ Do you need anything else? คราวนี้ครับใช้กริยารูปเบสิกครับ บอกว่าฉันต้องการน้ำปลากับซีอิ๊วแต่งครับ I need some fish sauce and soy sauce คราวนี้ผมแถมให้นะคำง่ายๆครับที่บอกว่าเข้าใจแล้ว Gotcha. Okay, gotcha. All right, now let's try to respond in English. Ask somebody if he or she is home. Are you home? Ask somebody why he or she is in the car. Why are you in the car? Now tell someone you are going to the grocery store.
I'm going to the grocery store. Ask somebody why he or she is going to the grocery store. Why are you going to the grocery store? Now tell somebody you are running out of rice and vegetables. นี่ก็คือเนื้อหาส่วนหนึ่งของคอร์ส pattern ง่ายๆ ฝึกได้จนพูดเป็นนะครับ ก็คือจะฝึกเรียง pattern ให้คุณแต่งประโยคภาษาอังกฤษได้นะครับ อันนี้คือสอนแบบรวบรัดแล้วเร็วมากๆใน ห้า นาทีนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังตามไม่ทันนะครับ แค่ดูซ้ำนะครับวันละ สองสาม รอบนะครับ เชื่อเลยว่าโครงสร้างประโยคอันเนี้ยคุณจะสามารถใช้ได้และเข้าใจมันได้นะครับ ในเวลาไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์ครับ ลอง save แล้วก็ซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำบทเรียนอย่างนี้มาอีกนะครับ ให้คุณสามารถซ้อมแต่งประโยคพร้อมออกเสียงภาษาอังกฤษได้สำหรับคนที่ใช้โครงสร้างนี้ไปแล้วลองเขียนประโยคแต่งมาในคอมเมนต์นะครับ แล้วเราจะเช็คให้ว่า grammar ของคุณความหมายของคุณแม่นยำหรือไม่ โอ้ลืมบอกไปสำหรับคนที่อยากฝึกภาษาอังกฤษให้เป็นด้วยตัวเองนะครับใน สามถึงหก เดือนนะครับ เข้ามาชมเว็บไซต์ได้ที่ munmun dot co dot th แล้วเจอกันครับ